วันนี้เราจะพาเด็กๆมานับเลขอารบิกและเลขไทย1-20 กันนะครับ เราไปนับกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 แล้วก็ 20 นะครับ โอเค ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ